สวัสดีครับ มาพบกับผมโอ Car Butler นะครับ และเราจะพามาดูกันนะครับว่า BM ทำไมต้องซีรีส์5และ 2 คันนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่คันนี้เลยครับผม คันนี้นะครับเป็นรุ่น 530e Elite นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ระบบ Hybrid Plug-in นะครับ และที่สำคัญเลยครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเกียร์ 8 จังหวะ Steptronic นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้านะครับ พร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ ความหรูหราของรุ่น Elite นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ และล้อเนี่ยเป็นล้ออลลอยโครเมียมนะครับผม เดี๋ยวเราพามาชมภายในเลยครับว่าความหรูหราของรุ่น Elite เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมสำหรับภายในนะครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ให้ความ luxury หรูหรานะครับ มาพร้อมระบบ Push Start นะครับ กล้องมองหลังนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ อีกอย่างนะครับเบาะรุ่นนี้ครับ memory ได้ 2 ตำแหน่งนะครับผมและที่สำคัญเลยครับ ภายในรุ่น Elite นะฮะจะเป็นออกสีเบจนะครับทำให้ความหรูหราและนั่งเนี่ยดูแบบกว้างขวางมากขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับผมถ้าเป็นซีรีส์5เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องความสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกว้างขวางมากครับสำหรับตำแหน่งที่นั่งด้านหลังนะครับ มีม่านหลังและม่านด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับว่าตัว M Sport เนี่ยจะต่างกับตัว Elite ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ แล้วมาต่อกันที่ในคันนี้นะครับเป็น 530e M Sport นะครับคันนี้ที่มีแต่งเพิ่มมานะครับ ก็จะมีชุดคาร์บอน Kevlar นะครับมีที่กระจังหน้านะครับ ที่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อ Double Spoke ขนาด 19 นิ้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพามาดูด้านข้างเลยครับนี่ครับ ตัวคาร์บอน Kevlar ที่ติดเพิ่มขึ้นมานะครับ และที่สำคัญเลยครับคันนี้หลังคาซันรูฟนะฮะได้ครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังครับนี่ครับ ที่ผมแจ้งไปก็จะมีตัวคาร์บอน Kevlar และอีกอย่างครับคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับผมมาดูด้านในต่อเลยครับครับผมคันนี้ก็จะมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon นะครับแล้วก็อีกอย่างครับตัว Adaptive Cruise Control ที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 71,000 นะครับ สวยมากเลยเจ้าของเก่ารักรถดูแลมาอย่างดีมีแต่งเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับกับคันนี้ ซึ่งราคาทั้ง 2 คันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูตอนจบคลิปเลยครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาดูภายนอกรวมๆทั้ง 2 คันก่อนเลยครับผม สำหรับราคาทั้ง 2 คันนะครับ เริ่มที่คันนี้เลยครับ BMW 530e รุ่น Elite นะครับ เราเสนอขายอยู่ที่ 1,290,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น Elite และตัว M Sport นะครับ คันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 1,499,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูที่ร้านมาทดลองขับได้นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและการดูแลเรื่องไฟแนนซ์ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว BM ทั้งคู่คันนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามฝาก Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับ Car Butler ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ